มา ไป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 เดินไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมินนะคะ คลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำ vlog 1วันนะ ใช่ไหม เยอะยิ้มเหมือนเนี้ยนี่ยิ้มหรือคู่ ก็เดี๋ยวเรามาทำอาหารเช้ากันนะคะ เราเป็นคนกินอะไรง่ายๆตอนเช้าก็จะเป็นแบบกาแฟหรือไม่ก็ขนมปังอะไรอย่างนี้นะ วันนี้ทำทั้งสองอย่างเลยทั้งกาแฟทั้งขนมปังนะคะ นี่คืออาหารเช้าของเราในวันนี้ จริงๆมันก็แอบอลังการกว่าปกตินะ <laughs> เพราะว่าถ่ายคลิป ปกติก็คือจะทาแค่แยมหรือว่าทาแค่เนยบ้าง พอดีเมื่อวานนี้ซื้อผลไม้มากินแล้วมันเหลือ ก็เลยเอามาโปะซะหน่อย แล้วก็โรยด้วยกราโนล่า ยิ่งใหญ่อลังการดีอะ รู้สึกว่าเวลากินนี่มันต้องแบบอ้าปากใหญ่มากเลยนะ ฮัลโหล บัวเดินวนไปวนมาทั้งวันเลย มา ไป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 เดินไป ก้องมังก้อง มัง คลิปนี้นะคะ เราได้รับสปอนเซอร์มาจากผลิตภัณฑ์ Innisfree นะคะทุกคน ขึ้นกราฟิก ตัวที่เราจะมา Review ในวันนี้เนี่ย จะเป็น line Superfood Blueberry Rebalancing มันน่าสนใจมาก ๆ เลยทุกคน Superfood เนี่ยจะเป็นไลน์ที่เน้นความเรียบง่าย แล้วก็ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ ส่วนผสมที่เขาจะเอามาใช้ก็จะมาจากอาหารประจำฤดูกาล เพราะว่าเขาเชื่อว่าอาหารแต่ละฤดูกาลมันจะมีความอุดมสมบูรณ์ เช่นไลน์ที่เราจะมา Review ก็คือ Blueberry line เนี่ยจะเน้นการปรับสมดุลผิว แล้วก็เติมความชุ่มชื้นจาก Blueberry เป็นไง มันดูแบบว่ามีคอนเซปต์อะ ตัวแรกนะคะที่เราจะใช้ตัวนี้คือ Blueberry Rebalancing 5.5 Cleanser นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะจ๊ะ Blueberry Rebalancing Skin นะ line Superfood เนี่ยทุกคนเขาจะเป็นการนำส่วนผสมอย่าง Blueberry อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปหมักโดยวิธีการแบบธรรมชาตินะคะ คือการใช้อุณหภูมิต่ำแล้วก็หมักในระยะเวลานานนะ แล้วขั้นตอนการสกัดของเขาอ่ะเขาก็จะใช้ระยะเวลามากกว่า 5 ครั้ง แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยมากกว่า 24 ชั่วโมงในการสกัดส่วนผสมที่จะมาใส่เข้าไปในตัว line Skincare เนี้ย cleanser เนี้ยลองแล้วเขาจะมีความเป็นแบบโฟมนุ่มๆนะคะทุกคน นี่ใช้มือตีเอานะ ก็จะได้ฟองแบบประมาณนี้ ลองใช้ที่ตีฟองก็จะได้โฟมประมาณนี้เลย ตัวนี้ที่สำคัญอ่ะเขาจะมีกลิ่นแบบบลูเบอรี่สดอะทุกคน เป็นกลิ่นเชิงที่แบบมันไม่ได้ฉุนอะแล้วก็ไม่ได้กลิ่นน้ำหอมเป็น fresh สะอาดๆนะคะ จริงๆเขาบอกว่า line Superfood จะเป็นไลน์ที่ไม่มีสารที่เสี่ยงต่อการระคายเคืองผิว เช่นพวกน้ำมันแร่ การแต่งสี การแต่งกลิ่นพาราเบนอะไรอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยบัวขี้ย่องเข้ามาอีกแล้ว ดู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  แล้วเคยมีคลิปหนึ่งอะ night routine มั้งอะบัวมันก็แอบเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ปีนขึ้นมา แล้วตอนตัดเราก็เพิ่งมาเห็นเราก็ตกใจ มันเว็บขึ้นมานะ ถ้าหนูขึ้นมาแล้วหนูก็ต้องช่วยแม่ถ่ายคลิปหรือเปล่า เวลาล้างเสร็จเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบสะอาดสดชื่นดีนะ แล้วก็เขาจะช่วยเคลือบผิวให้ผิวมันดูมีความ dewy แล้วก็มีความแบบชุ่มชื้นด้วยนะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้ Blueberry Rebalancing Skin อุ้ยตะกี้นี้ Balancing Skin สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นโทนเนอร์สุดอ่อนโยนนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบสีน้ำสีขาวๆเหมือนน้ำข้าวเลยทุกคน แต่พอเทออกมาแล้วจะมีความใสเหมือนน้ำเปล่า จะใส่สำลีก็ได้หรือว่าจะแบบใส่มือแล้วก็ตบ เขาจะเน้นเติมความชุ่มชื้นแล้วก็อ่อนโยน กระบวนการเขาเรียกว่า Micro Emulsion ส่วนคำแปลก็คือการเติมความชุ่มชื้นโดยใช้แบบอนุภาคเล็กอะมันทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันเติมเข้าไปได้ลึกถึงผิวชั้นใน เข้าไปช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและปรับสมดุลผิวระหว่างน้ำกับน้ำมันในผิวเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนี่ยสุขภาพดีนั่นเองนะคะทุกคน ความรู้สึกหลังใช้เรารู้สึกว่าตัวนี้ใช้แล้วแบบสบายผิว แล้วก็มีความแบบผ่อนคลายผิวมากๆเลยอะ
Surrounding me, I let go of my thoughts and I go with you. You're a believer.
ซื้อเก้าอี้อันนี้มาใหม่แล้วก็คงมีแต่บัวนะใช้ จริงๆพูดจริงพูดจริงอะเงินไม่จ่ายเลยสักบาท อันนี้ที่บอกคือเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเก้าอี้หรือว่าเป็นแบบแท่นวางของนะ แต่ว่าเราได้มาจากร้านอันฟอร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพ้นกระจกกันนะคะ เพื่อนๆเห็นกระจกบานนี้ไหม อันนี้คือกระจกโฟมนะคะ ที่เราทำมาทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้ว ใช้สเปรย์โฟมอุดรอยรั่วมาฉีดพ่นบริเวณรอบๆกระจกนะ เราทำทิ้งเอาไว้แล้วมันก็เริ่มแบบหมองๆนิดนึง เป็นสีแบบอมเหลืองๆอะสีจริงอะมันจะติดเหลืองกว่าในกล้องเยอะเลยแหละ เราไปซื้อสีมา2สีนะคะ เป็นสีม่วงออกแบบม่วงพาสเทล lilac เลยแหละ แล้วก็สีน้ำตาลเป็นเบจกำลังคิดอยู่ชั่งใจว่าแบบเราจะไปสีม่วงหรือว่าจะไปสีน้ำตาลดี
Surrounding me, I let go of my thoughts and I go with you. You're a believer in a life that's less dramatic. You're a believer in a world that's filled with magic. And that's why
เสร็จแล้วค่ะ
It's a miracle.
มาแต่งหน้ากันนะคะ อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางเรา จริงๆ ช่วงนี้ก็คือใช้อยู่แค่นี้ สีน่ารัก กอซิเย่สีสตอมนะคะ อันนี้นะคะของ YSL สี 204 อันนี้ทาข้างในอ่างแอบว่าใส่หน้ากากปิดอะแบบเสียใจอะไม่มีใครเห็นสีลิปฉัน แม็กสีโทป อันนี้ไปรับพัสดุมาเมื่อกี้นี้นะ เพิ่งส่งมาถึงเลย
Hey, bro, don't you look at that? I said, my friend, what you looking at? I think she is something for me. Excuse me, miss, it's my first time here. Maybe you could show me out of here.
ตอนนี้เรากำลังเดินไปอเวนิวตรงซอยอารีซอย1นะ เป็นเวิร์กที่มีขายแบบของเยอะมากๆเลย
Rudeness if I'm tripping over your time, but you look so amazing. And we can be so much more than who we are, so much more than who we are. We can. And knee deep in while the world just falls apart.
นี่ของเราข้าวโปะไข่ธรรมดา แอบดอย <laughs> มีบุกด้วย ร้านดอกไม้จะปิดไหมเนี่ย
But she says, wait, you forgot something. Every good thing comes to an end. At least it always happened to me. I'm telling you this now. You don't need to worry, 'cause I got this all down. And we get all together. And we can be so much more than who we are. So much more than who we are. We can, we can.
เดี๋ยวเราเดินไปที่ Townhouse Space นะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ อันนี้ยังไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกัน
So please forgive my rudeness if I'm tripping over your time. But you look so amazing. And we can be so much more than who we are. So much more than who we are. We can, we can.
นี่เราเอาดอกไม้ที่ซื้อมาไปจัดใส่แจกันแล้วนะ น่ารักไหม ของที่เราได้มา Multi Purpose Cleanser นะคะ ของยี่ห้อ Lingo and Friends ยาสีฟันยี่ห้อนี้มา กลิ่นมิ้นท์แต่ว่าเอาไปตั้งตรงหน้าอ่างล้างหน้าแล้วน่าจะสวยงามเลยแหละ ดูกระจกของเราทุกคน เหมือนสีเขามันเข้มขึ้นจากตอนทานะ แต่ตอนนี้สีแห้งแล้วแหละ แต่ก็โอเคนะ สีมันน่ารักดี จริงๆจุดที่เราชอบ2ตัวเนี้ยก็คือความแบบสบายผิวของเขาแหละ เวลาที่ใช้มันจะให้ความรู้สึกสบายผิวผ่อนคลายผิวสดชื่นดี อ๋อ จะบอกว่าอีกตัวที่ชอบแล้วก็ที่ใช้เมื่อเช้าคือตัวนี้กันแดดเนี่ยเป็นน้ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายซึมไว เวลาทาแล้วเขาจะหายไปเลย หายไปกับผิว ไม่ทิ้งคราบขาว ไม่ทำให้เฉดสีเราเปลี่ยน เราจะใส่ข้อมูลทุกอย่างนะคะ ที่แบบอยู่ในคลิปนี้ จะใส่ไว้ในกล่อง description box นะทุกคนอย่าลืมกดเข้าไปดูกันนะคะ <laughs> มีคนรอเราอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วที่เราอยากทำคลิปนี้คือมันมีช่วงก่อนหน้าเนี่ยเราก็แบบอยู่ห้องบ่อยแล้วก็ไม่ได้ค่อยออกไปไหนใช่ไหมแล้วปรากฏว่าเราก็รู้สึกว่ามันนอยมันแบบเครียดๆอะไรเงี้ยอาจจะเรื่อง YouTube เรื่องการทำคลิปด้วยนี่แหละก็รู้สึกแบบมันก็มีความท้อบ้างเวลาแบบเราเริ่มทำคลิปมานานๆนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าการทำ channel ของเราเป็นธรรมชาติมากขึ้นมีความเป็นตัวเองมากขึ้นจากเมื่อก่อนนะก็คิดว่าอยากแบบหาจัดการอย่างอื่นปีนี้เราก็คือมีแผนว่าอยากจะทำร้านคือช่วงต้นปีเรารู้สึกว่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่ดีแต่พอมันมีโควิดปุ๊บทุกอย่างแม่งแบบมันหยุดอะมันแบบเหมือนมัน stop งั้นก็เลื่อนไปก่อนแผนนู้นแผนนี้มันก็โดนเลื่อนไปก่อนเพราะว่าโควิดนี่แหละและอันนี้คือแบบเกริ่นมายาวมากก็ช่วงนั้นเนี่ยอยู่บ้านเยอะๆเลยก็รู้สึก ท้อแท้แหละแล้วก็มีวันนั้นน่ะอยู่ดีก็ได้ออกไปเดินเล่นเรารู้สึกว่ามันมีความสุขดีนะเราแบบห่างหายจากการท่องเที่ยวไปสักพักหนึ่งเลยเนาะการที่แบบเราได้ไปเดินเรื่อยๆเดินถ่ายรูปดอกไม้กลับมามันเป็นวันที่ดีอ่ะ <laughs> เป็นวันที่ดีก็เลยคิดว่าอยากจะแชร์ช่วงเวลาที่รู้สึกว่าดีจังเป็นวันง่ายๆแต่ดีจัง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะมันก็คงต้องมีวันที่เราเครียดวันที่เราท้อแล้วก็วันที่เรามีความสุขชีวิตเรามันก็จะหมุนวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ดูแลตัวเองหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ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 เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
You're a believer in a life that's less dramatic. You're a believer in a world that's filled with magic. We'll keep dancing till the sun comes up again.